สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกับช่องอีสานต่างแดนสะใภ้ Aussie อีกแล้วนะคะ วันนี้จะพาทุกคนเข้ามาเยี่ยมชม โคล่าเชอรี่ค่ะ เป็นฟาร์มเชอรี่ในเมลเบิร์นนะคะ เป็นฟาร์มที่เราสาวอีสานส่งข้อความไปคุยกับเขาวันก่อนนะคะ หลายวันแล้วแหละ แต่ยังไม่ได้ทำคลิปให้นะคะ ก็เลยวันนี้จะมาทำคลิปแนะนำฟาร์มนี้ให้ทุกคนได้รู้จักค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปฟังเรื่องราวของฟาร์มนี้นะคะ ฝากทุกคนเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะทุกคนเพื่อจะได้ไม่พลาดเวลาเราลงคลิปใหม่ๆนะคะ ค่ะ ก็คือฟาร์มโคล่าเชอรี่นะคะ ตั้งอยู่ในรัฐวิกตอเรียนะคะ ก็คืออยู่ในเมืองยักษ์นะคะ เป็นชนบทเล็กๆ ร้อยห้าสิบกิโลห่างออกไปจากออกเฉียงเหนือของเมลเบิร์นนะคะ ตั้งอยู่จากเมืองหลักของอเล็กซานดรานะคะ สิบสี่ กิโลค่ะ ค่ะ แล้วก็โคล่าเชอรี่เนี่ยนะคะ เขาก็จะมีสวนผลไม้ของเขาย่อยสวนเล็กๆ สวนออกเป็น สิบเอ็ด สวนนะคะ ตั้งอยู่ที่อเล็กซานดรา เมืองยาร์ก เมืองโฮโบโฮ แล้วก็โคบรัมนะคะ ซึ่งถ้าจะไปทำงานที่นี่นะคะ คุณต้องมีรถนะคะ ทำงานไปขับรถไปทำงานเอง เพราะว่ามันไม่มีขนส่งสาธารณะนะคะ ทุกคนที่เวลาจะไปทำงานจากสวนผลไม้ที่หนึ่งสู่อีกที่หนึ่งนะคะ ฤดูการทำงานของที่ฟาร์มนะคะ เริ่มต้นในช่วงเดือนพฤศจิกาถึงมกรานะคะ เป็นช่วงที่ช่วงเก็บเกี่ยวนะคะ ผลเชอรี่สุก แต่ว่าที่คิดว่างานที่ฟาร์มน่าจะมีตลอดนะคะ เพราะว่าเราต้องบำรุงรักษาต้นต้นเชอรี่ใส่ปงใส่ปุ๋ยอะไรแบบนี้นะคะ น่าจะเป็นพวกนี้น่าจะเรียก farmhand เนาะ แต่ถ้าเป็นงานเก็บแพ็คบรรจุเชอรี่ก็จะมีช่วงพฤศจิกาถึงมกราเนาะค่ะ แล้วเขาบอกว่าถ้าช่วงไหนช่วงที่เป็นช่วงเก็บเชอรี่นะคะ คนงานต้องทำงาน หก วันต่อสัปดาห์นะคะ แล้วก็ต้องต้องสามารถทำงานช่วงคริสต์มาสปีใหม่ได้ด้วยนะคะ เพราะว่าเขาจะทำตารางเวลาให้คนงานทำงานใช่ไหม ถ้าคุณมีชื่อทำงานช่วงคริสต์มาสปีใหม่คุณก็ต้องสามารถทำงานได้ในช่วงนั้นนะคะ แล้วก็การทำงานนะคะขึ้นอยู่กับสภาพอากาศด้วยนะคะ ถ้าฝนตกหรือร้อนหรืออะไรอย่างนี้อาจจะได้ทำงานเนาะ แล้วก็สิทธิในการทำงานนะคะ พนักงานที่ไม่ใช่พลเมืองของออสเตรเลียนะคะ ต้องเข้ามาทำงานถูกต้องตามกฎหมายนะคะ มีวีซ่าทำงานถูกต้องนะคะ คนมาวีท่องเที่ยวจะมาแอบทำงานไม่ได้นะคะ เขาไม่รับเนาะ แล้วคุณต้องอทำสำเนาหนังสือเดินทาง สำเนาวีซ่า ส่งข้อมูลให้เขานะคะ เขาก็จะไปตรวจสอบอีกทีกับกรมตรวจคนเข้าเมืองว่าคุณเข้ามาถูกต้องตามกฎหมาย มีวีซ่าทำงานถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็เขาก็สามารถเวลาที่คุณทำงานในในฟาร์มของเขานะคะ เขาสามารถออกใบรับรองให้ได้เพื่อเวลาคุณจะไปสมัครวีซ่านะคะ เวลาคุณจะไปต่อวีซ่าตัวต่อไปนะคะ วีซ่า ดับเบิลยู เอช เอ็ม ที่สาของคุณนะคะ คุณเขาก็จะทำฟอร์มให้ฟอร์ม หนึ่งสองหกสาม เมื่อการจ้างของคุณสิ้นสุดเหมือนมีใบรับรองการทำงานให้คุณของคุณให้ให้คุณนะคะ เพื่อว่าคุณจะได้เอาไปเป็นเอกสารในการขอวีซ่าครั้งต่อไปอะไรอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วข้อกำหนดก็คือ ข้อกำหนดเพราะว่าทุกคนก็รู้ว่าช่วงนี้โควิดใช่ไหมคะ
กับโควิดนะคะ เขาเข้มงวดมากๆว่าคุณจะต้องได้รับวัคซีนนะคะ มีการเวรับวัคซีนครบสองเข็มนะคะ แล้วก็ต้องมีใบรับรองวัคซีน เวลาทำงานคุณก็ต้องใส่หน้ากากสวมถุงมือนะคะ เพื่อป้องกันโควิดนะคะ อันนี้คือสิ่งที่ที่เขาต้องการมากๆเลยนะคะ คือเน้นย้ำมาเป็นรายละเอียดยาวเลยนะคะ เกี่ยวกับโควิด ให้เกี่ยวกับการปฏิบัติตัวเกี่ยวกับโควิดนะคะ เขาแบบไม่คือกลัวว่าถ้าคุณมาทำงานแล้วคุณติดโควิด แล้วเอามาติดเพื่อนที่ทำงานแล้วที่ทำงานต้องปิดตัวลงเพราะโควิดอะไรอย่างนี้นะคะ คือเขาเน้นย้ำพูดเรื่องโควิดเยอะมากๆแล้วค่ะ เขาก็บอกว่าในปีที่ผ่านมานะคะ มีคนงานเหมือนเวลากลางคืนใช่ไหม ออกไปข้างนอกไปอะไรกับ ไปเจอเพื่อนไปเจออะไร แล้วกลับแล้วไปติดโควิดมา แล้วก็มาติดเพื่อนที่ทำงานทำให้ธุรกิจของเขาต้องหยุดตัวต้องปิดนะคะ การทำงานที่ออสเตรเลียหรือไปไหนมาไหนในออสเตรเลียนะคะ ทุกคนต้องสแกน คิว อาร์ code นะคะ ทุกคนต้องมี Service Victoria App นะคะ เพื่อใช้สแกนเวลาเข้าร้านต่างๆ ไปที่ไหนมาไหนก็คือสแกนเช็คอินเข้าที่ต่างๆ นั่นเองนะคะ ค่ะสำหรับค่าจ้างนะคะ เขาบอกว่าเงินเดือนเงินเงินค่าจ้างนะคะ จะออกจ่ายทุกอาทิตย์เลยนะคะ เข้าบัญชีธนาคารนะคะ แต่ก็จะถูกหักภาษี ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะมีการจ่ายเงินซูเปอร์ก็คือเงินบำนาญให้พนักงานนั่นเองนะคะ แล้วก็สำหรับการฝึกอบรมนะคะ หากการสมัครของคุณคุณสมัครงานได้แล้ว คนที่จะเก็บเชอรี่หรือคนที่อยู่แผนกแพ็คนะคะ จะต้องทำการปฐมนิเทศออนไลน์นะคะ ก่อนถึงจะเริ่มงานนะคะสำหรับเรื่องที่พักนะคะ เขาบอกว่าเขาไม่มีที่พักให้นะคะ คุณต้องหาที่พักเอง แต่เขาช่วยสามารถช่วยคุณหาที่พักได้ เพราะเขามีรายชื่ออของที่พักนะคะ ถ้าคุณต้องการที่พักเขาสามารถส่งอีเมลรายชื่อของที่พักที่คุณสามารถจะหาได้ให้คุณนะคะ แล้วก็เขาบอกว่าคุณอาจได้รับความช่วยเหลือทางการเงินเพื่อช่วยค่าใช้จ่ายเหล่านี้นะคะ คุณอยากเช็คสิทธิ์เหล่านี้นะคะ เขาก็ให้เข้าไปในเว็บไซต์นะคะ jobsearch dot gov dot au slash harvest slash worker slash relocation assist assistance นะคะ ก็คือเข้าไปในเว็บไซต์นี้แล้วคุณจะได้รับการช่วยเหลือจากเรื่องค่าที่พักนะคะคุณถ้าคุณมีสิทธิ์นะคะ เข้าไปเช็คสิทธิ์ของคุณในนี้นะคะ แต่ข้างในนี้เขาไม่ไม่พูดเรื่องว่าเขาจ่ายชั่วโมงเท่าไหร่นะคะ ก็คงเป็นแต่ตามที่เราดูในหน้า Facebook ของเขานะคะ เขาจ่ายเป็นรายเหมาเป็นถังนะคะ เหมาเป็นถังก็มี แล้วก็หรือใครที่สนใจจะทำเป็นรายชั่วโมงก็มีเหมือนกันนะคะ อืม ค่ะ แล้วเขาก็ช่วงนี้เขาก็ยังต้องการคนงานนะคะ เขาก็ยังประกาศรับสมัครคนงานอยู่เรื่อยๆนะคะ ตอนนี้เขาก็มีขายในซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ เมื่อวานเราเพิ่งไปอุดหนุนเชอรี่ของเขามามากินนะคะ ก็โอเคค่ะ อร่อยใช้ได้ค่ะ หวานฉ่ำนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์เป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับทุกคนนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ชมคลิปจนจบนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ